เอาก็แง่ที่มึง <laughs> มึงลองเสนอดิมึงอยากเป็นเศรษฐาสองไหมล่ะก็เสนอไปดิ ไม่เห็นจะต้องมาพูดเลยพูดทำไมวะกูยังงงเนี่ยถ้าคนไหนคุณสมบัติไม่ผ่านผมก็ไม่เสนอนะผมก็นึกในใจว่าไม่ต้องพูดก็ได้คำเนี้ยพูดทำไมวะ คือถ้ามึงกล้าเสนอนี่แสดงว่ามึงมีพระดีนะฮะหลวงพ่อเนวินดี ศักดิ์สิทธิ์หรือไงมึงไม่กล้าหรอกผมยืนยันไม่มีทางกล้าหรอกแล้วก็ตอนเนี้ยอย่างไอ้พวกแบบ นักธุรกิจทั้งหลายเนี่ย สวัสดีครับไปไหนครับไปเดินเล่น อ๋อจริงเหรอเราไปเดินเล่นก่อน เดี๋ <laughs> ยวเจอกันครับสวัสดีครับ เจอคนรู้จักว่ะ <laughs> เจอโอเค เนี่ยไปยืนอยู่แถวนี้เดี๋ยวก็ต้องมีคนรู้จักว่ะทีนี้แม่อ่ะกลับมาเรื่องเดิมนะก็ พี่จะพูดอะไรวะอ๋อคืออนุทินไม่กล้าหรอกนะเพราะว่าเขาไม่อยากจะเป็นปัญหา และที่สำคัญคือแค่ต่อให้รัฐบาลชุดเนี้ยนะ แบบ เป็นคนที่ บริสุทธิ์หมดแล้วก็ได้นะ คุณแค่คุณเปิดสภามาวันแรกอะนะครับเปิดสภาเพื่อจะอภิปราย
โดนแล้ว
ไม่ได้อภิปรายเรียกว่าแถลงนโยบายแล้วกันไม่ได้อภิปรายคุณจะโดนพรรคเพื่อไทยกระซวกคุณทันทีเรื่องเขากระโดง เรื่องเขากระโดง คุณรับรองคุณไม่ต้องกลัวหรอกยังไงคุณโดนชัวร์ๆเพราะว่าคุณไม่มีทางหนีเรื่องเขากระโดงได้มันมีวิธีเดียวที่ตอนนี้ที่เราจะบอกว่าจะหนีได้เนี่ยนะครับก็คือประกาศไปเลยบอกว่าโอเคเรื่องเขากระโดงเนี่ยคืนหลวงคืนทันที ไม่สู้แล้วไม่ต้องสู้แต่ไม่มีทางเนวินไม่ยอมหรอกครับนะฮะเนวินไม่ยอมแต่ว่าอนุทินเนี่ยเขาก็มีทางเลือกของเขาอยู่แล้วไงว่า ถ้าสมมุติ มันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็หมายความว่า ก็ ยอมเช่านะยอมเช่านะครับ ก็เช่าไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายสนามช้างม้าวัวควายอะไรของเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าก็จ่ายค่าเช่าไปนะครับ ก็จะเป็นอันหนึ่งซึ่งผมเนี่ยผมมาคิดเองนะผมคิดเล่นๆนะถ้าเป็นผมตอนนี้นะผมจะคุยกับเนวินบอกว่าเฮ้ยเอาตรงนี้ให้ผ่านก่อนแล้วก็คืนแต่มันก็มีคนบอกว่าไม่ได้เฉลิมชัยถ้ามึงไปคืนเนี่ยเขาก็เท่ากับมึงยอมรับผิดเดี๋ยวเขาก็ถือว่ามึงกลายเป็นคดีอีก ไอ้ฝ่ายเสื้อแดงแม่งก็ไม่ยอมอีกหมายถึงว่าพรรคทักษิณก็ไม่ยอมอีกผมลืมนึกไปว่าคือมันไม่จบง่ายๆไงเพราะมันเหมือนกับแล้วที่ครอบครองมาตั้งนานทำยังไงอะไรประมาณนี้ผมบอกว่าแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ก็เหมือน เขายายเที่ยงอ่ะนะ ก็คืนไปก็คือจบ งั้นบอกว่ามันก็คือจบก็เหมือนทักษิณเนี่ย ทำเป็นหมอนเหมือนจะเข้าคุกพอเข้าคุกไปเสร็จข่าวก็ไม่ค่อยเขียนอะไรเยอะแล้วอาจจะเขียนนิดหน่อยนะครับคือผมว่าในเมืองไทยอ่ะถ้าจะเล่นกันจริงๆอ่ะนะฮะก็เล่นไปเลยบอกว่างั้นกูคืน ไอ้เขากระโดงกระเดิงกูคืนหมดเลยแล้วก็ยังไงก็ขอสนาม กีฬาที่สร้างไว้แล้วเนี่ยก็ขอให้มัน ให้ทำธุรกิจต่อไปได้แล้วก็ยอมจ่ายค่าเช่าค่าอะไรก็ว่ากันไปอันนี้มุมมองผมนะมองอาจจะแบบมองแบบโง่ๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าในเชิงการเมืองก็บอกเฮ้ยถ้ามึงยอมคืนเนี่ยมึงอาจจะโดนว่ามันเป็นคดีผมอ้าวก็ในเมื่อยอมแล้วจะเอายังไงอ่ะ ใช่ไหมแล้วผมบอกว่าคืนมันไปแล้วมึงไปเล่นเรื่องเอาพายดีกว่ามั้งตอนนี้มึงเป็นรัฐบาลเนี่ยไปเล่นเรื่องเอาพายแม่งดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้คิดแบบผมนะคิดแบบสไตล์การเมืองแบบโง่ๆนะทีนี้กลับมา กลับมาเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือ อย่างไรเสียเนี่ยวันเปิดอภิปรายผู้ผิดวันเปิดสภา คือสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่เขาคาดเดากันไว้ก็คือ พรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็จะต้องเล่นงานอนุทินโดยเฉพาะเรื่องกัญชา นะครับเรื่องกัญชาเรื่องอะไรประมาณนี้แต่ผมก็ถามกลับนะอันนี้ผมถามกลับนะว่าคุณจะเล่นงานเขาได้ยังไงครับเพราะตอนสมัยเขาเป็นรัฐบาล อยู่กับเศรษฐาเนี่ยเขาก็พูดเรื่องกัญชาอยู่ แล้วเศรษฐาก็ ร่วมรัฐบาลกับเขานะแล้วเศรษฐาก็เป็นรัฐบาลในนามของพรรคเพื่อไทยจริงไหมนะ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือ ผมยังนึกไม่ออกอะว่ามันจะเล่นกันยังไงคือมันเล่นน่ะเล่นได้แต่ถามว่ามันจะเขาเรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอนะ คืออย่าลืมว่าตอนที่หนูมาเป็นรัฐบาลเนี่ยโอเคถ้าไม่นับสมัยตู่นะไม่นับสมัยตู่นะ ไม่นับสมัยตู่ เรื่องกัญชากัญเชยเนี่ยอนุทินก็พูดมาตลอดนะ เขาพูดมาตลอดแต่เพียงแต่ว่าเรื่องกัญชาเนี่ยมันกลายเป็นตัวโดนดึงเกมมากขึ้น มาในยุคของแพทองธารเนี่ยตอนสมัยอนุทินอยู่กับ เศรษฐาเนี่ย เขาก็ยังยึกยึกยักยักกันอยู่นะตอนนั้นอ่ะคือเศรษฐาก็ไม่ได้เอาชัดๆว่าจะไม่ให้หรือจะไม่ยอมอะไรประมาณนี้คือผมบอกว่าเรื่องแบบนี้ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าคุณจะไปเล่นงานเขาแรงๆอ่ะเขาก็สวิงกลับได้ว่าแล้วตอนสมัยผมอยู่กับคุณเนี่ย คุณก็เป็นรัฐบาลอยู่อ่ะทำไมคุณไม่คัดค้านเรื่องนั้นล่ะหรือแม้กระทั่ง หนูก็จะโดนเหมือนกันอ่ะตอนสมัยเรื่องคาสิโนอ่ะนะฮะก็ไม่พูดชัดๆว่าไม่เอาอะไรประมาณนี้ก็พูดแบบอ้อมแอมอ้อมแอมมาพูดตอนหลังๆที่แรงขึ้นก็คือหลัง